ร้อยสามสิบ มันก็ว่าช้าไปนะ ร้อยสี่ ก็ สวัสดีนะครับ ผม Bird Basic นะครับวันนี้ก็ <laughs> แนะนำ lick lick การ slap หนึ่งอันนะครับหนึ่งชุดก็ นี่แนะนำมานะครับก็ขอสักสักชุดได้ไหมอาจารย์เอาเอา E minor อ่ะผมก็ แนะนำให้นะครับเหมือนต้นแบบคลิปนะครับแต่คราวนี้ว่ามันก็จะเป็นการรวมได้หลายอย่างผมคิด นึกถึงกระเดื่องก่อนผมจะตึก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 อะไรเงี้ยมันก็จะมีการ syncopation มีการแบบ อ่าอย่างนี้ได้นะครับคราวนี้เรา ผมก็จะมาสาธิตก่อนสาธิตแรกๆก่อนอุ้ยไม่ช็อต อ่ะ อันนี้อาจจะ โอ้ย อ่ะโอเคนะฮะ คราวนี้ เราจะอยู่ที่สาย E นะครับ ผมจะไม่อธิบายมากเดี๋ยวไปดูช้าๆก็ได้นะครับ ฮะ ผมไม่ได้ใช้นิ้วแล้วใช้ ช่วงนิ้วนะข้อนิ้วนะครับ นะครับ นะมีการใช้ finger ตบ เหมือนเวลาเล่นมุกกันนะ จริงหรือเปล่าจ้า ประมาณนี้ อันนี้ก็มาเป็นอันนี้เป็น D อันนี้ก็เป็น E อ่า อ่าชุดนี้ก่อนนะครับ เหมือนกันเลยแค่เปลี่ยนตำแหน่งนะครับ ใช่ไหมครับ ลองลองซ้อมแบบ นวลเลยก็ได้นะครับผมเคยมีคลิปอยู่ ไล่ ปุ๊บ ไล่ แต่อันนี้ผมจะไม่ได้เอียงแล้วจะไม่ได้เอียงมืออย่างนี้นะครับ อ่า ผมจะเป็นการยกขึ้นแล้ว เพราะว่ามันต้องไปต่อ อ่าโอเค ต่อมาก็เป็น part ที่สอง part สองก็เป็น อ่ะเหมือนเดิมไหมเนี่ย <laughs> เฮ้ย อ๋อ มีกระตุกอีกแล้ว ฮะ อันเนี้ย จะมีสมาชิกท่านหนึ่ง เคยถามผมว่าผมหยุดเสียง ผมจะหยุดเสียงโดยการใช้นิ้ว อย่างนี้หนึ่ง กับสอง ผมใช้ช่วงแขนตรงนี้นะครับ เห็นไหมฮะ อ่า ตรงนี้ในการในการหยุดเสียงพร้อมกัน แต่ก็บางทีอาจจะเกิด harmonic เกิดขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ นะ งั้นก็ผมจะแตะปุ๊บแล้วก็รีบออกทันทีเลย เห็นไหมฮะ นะ การจำเป็นสิ่งที่ดีนะครับการจำ อันนี้มันโดนมือผม นะครับ อ่ะก็จับ metronome หน่อยแล้วกันนะครับอ่ะผมเคาะเท้าเฉยๆ อ้าวเดี๋ยวผมลองเปิด metronome ในก่อน metronome โอ้ มันช้าไป ประมาณสัก ร้อยสามสิบ มันก็ว่าช้าไปนะ ร้อยสี่สิบสาม ก็ฝึกช้าๆก่อนนะครับฝึกช้าๆก่อนแล้วค่อยไปไวนะครับอ่า ก็คือ สร้างความสัมพันธ์ให้ได้นะครับ lick นี้ เห็นไหมฮะมันใช้มันใช้พัฒนาได้เยอะมันก็มาจากเพลงหลายๆเพลงที่ไปแกะมานะครับ ใช้ได้ไม่ใช่ไม่ใช้ แค่นี้นะครับอาจจะเป็นใช้แบบว่า ใช้ E ก็ได้ใช้ใช้ C ก็ได้ แต่ต้องคงที่ว่าเสียงตกผมคือ E นะครับ E ถ้าเป็นสาย D ล่ะไอ้สาย A ก็ A ก็น่าจะเป็น C ประมาณนี้นะก็ต้องไป apply ดูนะครับก็อย่าลืมนะครับผมก็แนะนำ riff นี้ riff นี้ก็ถือว่าโอเค slap E นะครับ E minor จับจังหวะให้ถูกก่อน อย่างนี้นะครับ อ่าเราได้ชุดนี้ก่อนถ้าเรายังไม่ได้ชุดนี้มันจะไปต่อชุดนู้นชุดสองยากนะครับ มีอาจจะมีเบิ้ล อ่ามีการ เล่นอย่างอื่นได้ไหม โอเคครับขอบคุณมากนะครับกับ lick เบสวันนี้นะครับขอบคุณมากนะครับ